เวลาคลิกผิวผิวงานที่หน้าจอไม่อยากให้ข้างซ้ายข้างซ้ายนี่คือ Component Manager Feature Manager นะ
น่าน่าจะใช่ครับ Feature Manager ที
มัน เลื่อน เลื่อนไปเลือกตามที่เราแก้
อืมนี่
ยังไง
อ่าเดี๋ยวมาดูครับเพื่อนอาจจะงงคำถามนี้นะครับ
เออ
อธิบายให้ดูเลยนะครับก็คือปัญหาของเพื่อนก็คือว่าสมมุติเขาเอาเมาส์ไปไปคลิกตรงไหนดีเอาสักตัวหนึ่งเอามอเตอร์สักตัวหนึ่งนี่ครับพี่เลคลิกปุ๊บมันจะไปทำไฮไลท์อยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมที่ที่
อ่ะสักตัวหนึ่ง ครับ อ่า
design tree ของเรา
ให้รู้ว่าที่คุณเลือกนี่คือชิ้นนี้นะ
สมมุติเราไปคลิกตรงตรง spinner ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะไปทำไฮไลท์อย่างเงี้ยครับ
ครับ สงสัยสงสัยรำคาญ
แต่ นั่นน่ะสิครับน่าจะรำคาญแหละแล้วก็เลยเขาก็เลยถามว่าเอาออกได้ไหม
<laughs> ครับ
เอาออกได้ไหมนะครับก็ไปที่ option มันครับพี่เล option อยู่ตรงไหนวะ ลืม เดี๋ยวนะครับ
selection เหรอ
อ๋อวิวเอ้ยไม่ใช่เอาลืมอีก
<laughs> ไฮไลท์ไหม
นะครับอย่างที่บอกถ้าจำไม่ได้ครับก็กดดูเมื่อกี้ยังซ้อมอยู่เลยเอาอยู่ตรงนี้นี่ครับ
อ่า
อยู่ที่ Feature Manager
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ตรงอันบนสุดเลยครับ Scroll
scroll อ่า
ลองเอาออกดู ผมจำไม่ได้อีกอ่ะ feature นะผมเสร็จแล้วก็กดโอเคออกมาครับ แล้วคราวนี้พอเมาส์ไปคลิกปุ๊บอ้าว มันก็ยังเลือกให้เราดูอยู่แสดงว่า
มันยังมันยังไม่โอเคปะ
มันยังไม่โดน เฮ้ยเอาออกแล้วนี่
เออ Dynamic Highlight ใช่ปะ
อันนี้แหละพี่
จริงเหรอ สองพันยี่สิบ
ไม่ก่อนหน้านี้มาผมลองหลายรอบแล้วนะ
เหรอ
มันได้นะ
เหมือนที
แต่ว่า
ดี พี ดีเอฟ เมื่อกี้เลย <laughs> เมื่อกี้
แต่ option นี้แหละครับเพื่อนๆลองไปไปกดเล่นดูอีกรอบหนึ่ง
อ่ะโจโจอีกที
อยู่ตรง option นะครับแล้วก็เอ่อนี้ Feature Manager แล้วตัวบนสุดนี่แหละเอาออกเอาเข้านี่แหละ
Feature Manager Scroll Select อ่า
ถ้าถ้าติ๊กไว้มันจะทำไฮไลท์แบบนี้แต่แต่ถ้าไม่ติ๊ก
อ่าถ้าไม่ติ๊กมันก็จะทำไฮไลท์แบบนี้
แต่ถ้าไม่ติ๊กมันจะไม่จริงๆมันต้องไม่ทำนะ
<laughs> เออ
เอ๊ะยังไง นั่นไงยังทำอยู่นะครับ
ลองลองปิดลองปิดไฟล์ดูหน่อยนี่ปิดทั้งหมดเลย
แปลกดีนะครับ
อ่าปิดเลยปิดเลยปิดเลยปิดทุกไฟล์ อันนี้ก็อยากทดสอบนะวัดว่าที่ตัวเองเป็นเป็นเหมือนกันไหม
งงเลย อ่ะอย่างนี้ครับ
โอเคลองเข้า Tool Option Test ไม่เกี่ยวตัวนี้นะผมอยากรู้ว่า สองพันยี่สิบ อ่า Performance นี่เหมือนผมเลยเห็นไหม
ปึ๊บ อ๋อใช้ได้
Use Software OpenGL คือปกติแล้วเวลาเราปิด
ก็ใช้ได้
part หมดเราต้องเอาออกเอาเข้าได้ test เมื่อกี้เจอเครื่องตัวเองงงสงสัยเอ้ยทำไมไม่ได้
อ่า น่าจะน่าจะมีประเด็นบางอย่าง
เป็นเพราะ สองพันยี่สิบ โอเคนะครับแฟนรายการที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ลองไป test option ที่วิชาโชว์เมื่อกี้แหละ
ครับ ใช่ครับจริงๆแต่เมื่อกี้ผมลองมันได้นะ
อ่า
เนี่ยก็ไม่ได้ติ๊กแล้วอ่ะแต่ประมาณนี้นะครับแต่
มีโอกาส
option อยู่ตรงนั้นแหละ นะครับเอางงงงเลยนี้
<laughs> โอเค <laughs> โอเคนะครับ หมดแล้ว สามคำถามนะครับสำหรับวันนี้ใช้เวลาไป สี่สิบ นาที แต่ได้ความรู้ไปเยอะแหละ เชื่อมั่นอย่างน้อยๆ sheet metal ไปใช้ประโยชน์ได้เลย
มีมีประโยชน์จริงครับตัว sheet metal เพราะว่าอย่างอย่างที่ผมบอกถ้าเราเห็นตัวอย่างแบบเมื่อกี้เนี่ยโอ้เราจะดีไซน์เราต้องเผื่อนี้ว่าสองมิลต้องตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ต้องอ้างอิงจากตรงนี้ต้องไปผมเชื่อได้ทุกคนต้องมีกระดาษจดว่าตรงนี้ขนาดเท่าไหร่แล้วก็
เนาะ อืม ใช่
วัดไว้เท่าไหร่แล้วก็ไปดีไซน์ขึ้นมาให้มันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
คิดง่ายๆว่าตัว solid body ตัวแรกที่เราสเก็ตแล้วเขียนเนี่ย ให้มันเป็น
นั่นแหละครับ
top down design relate กับตัวเครื่องจักร นอกจากนั้น sheet metal คุณจะเกาะเกาะตามชิ้นนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับคือเหมือนเป็น
เนาะ
guideline มาเลยว่าตัวนี้คืออย่าให้หลุดจากตรงนี้ไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ โอเค